ชมฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวราคาถูก
อืม
วิวดีนะฮะแถมผลไม้ฟรีด้วยนะฮะ
อุ๊ยอะไรมันจะดีขนาดนั้นน่ะ
ไปดูซิฮะมีจริงหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับ นี่แหละฮะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยผู้ใหญ่พาหมู่หกตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับร้านแห่งนี้ฮะคนเข้าไปอุดหนุนกันเยอะนะครับบรรยากาศก็ดีทีเดียวนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยผัดไทยเย็นตาโฟนะครับราคาขายนี้นะฮะชามยี่สิบห้า
อืม ค่ะ เออ
พิเศษก็สามสิบนะฮะถ้าไม่อิ่มปุ๊บเนี่ย จะมีผลไม้ฮะคอยบริการให้กับลูกค้าได้กินกันฟรีๆอีกด้วยนะครับซึ่งเจ้าของร้านนี่ผลไม้
ค่ะ โอ้นี่ไง เด็ดเอาเลย
นี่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 อย่าให้พี่บุญช่วยมาที่สุโขทัยนะหมดแน่นะฮะกูให้หวีนี้นะครับเจ้าของร้านคือ
เดี๋ยวขโมยไปหมด
เตี๋ยวต้มยำก็เป็นถั่วลิสงแล้วคั่วเองกากหมูแล้วเคี่ยวเองแล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บมะนาวสด
คุณสุนันท์บัวนวลครับหรือว่าคนในพื้นที่เรียกว่าป้าแหม่มนะฮะ บอกว่าตัวเองเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วทำต่อจากรุ่นคุณแม่ปัจจุบันคุณแม่อายุ แปดสิบสี่ นะฮะขายตั้งแต่ชามละห้าสิบสตางค์น้องเอ๋ยทันไหม
โอ้โฮทันจริงๆเออ
ห้าสิบสตางค์ ตอนนี้ห้าสิบบาทนะรุ่นเรานี่นะฮะ
โอ้โฮ
จากห้าสิบสตางค์ขยับมาเป็นหนึ่งบาทมาเป็นห้าบาทมาเป็นสิบบาทจนมายี่สิบบาทแล้วมารุ่นตัวเองก็ยี่สิบห้าบาทนะครับเดิมก่อนหน้านี้เป็นเพิงพักเล็กๆครับก็มีการขยายร้านขยายกิจการจนได้ร้านหลังใหม่แบบนี้นะครับส่วนโปรผลไม้ฟรีตามฤดูกาลนั้นนะครับตัวเองก็เป็นคนชอบทานผลไม้นะฮะหลังกินข้าวอยู่แล้วก็ต้องมีผลไม้ตบท้อง
อืม อา มัน
ล้างปากนะฮะ
ล้างปากหน่อย
สักลูกสองลูกพอนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะก็เลยเอาแนวคิดของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยชอบผลไม้ด้วยมาแจกจ่ายให้กับลูกค้านะครับไปอุดหนุนกันได้ครับที่ร้านแห่งนี้ฮะบรรยากาศดีมากครับก๋วยเตี๋ยวไทยผู้ใหญ่พานะครับที่เบอร์โทรศัพท์
อา
ศูนย์ แปด หก เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า เจ็ด แปด นะครับเปิดทุกวันนะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะ
อาไปกันได้
บรรยากาศดีวิวดีทุ่งหญ้าเขียวขจีนะฮะนางแบบก็สวยด้วยนะฮะ
อาแน่นอน ค่ะ